เข้าเรียนกันหรือยัง ฉันเข้ามาแล้วพวกเธอยังวิ่งกันวุ่นวายกันไปหมด เข้าเรียนเดี๋ยวนี้นั่งที่ นายเทิดศักดิ์ไปเรียกเพื่อนมาเลย ยายสมศรีไปเรียกเพื่อนมา ฉันจะหักคะแนนจิตพิสัยพวกหล่อนให้หมด อ่ะมาสำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยฉันก็รีบมาสอนพวกเธอเพราะไม่งั้นน่ะ ฉันจะต้องไปส่งสูตรให้เพื่อนๆเธอเห็นไหมเพื่อนๆเธอน่ะสั่งสูตรมากันเยอะมากเธอเข้าใจไหมฉันก็เลยรีบมาสอนพวกเธอก่อนก่อนที่ฉันจะสอนเสร็จแล้วฉันก็ต้องไปส่งสูตรส่งชากาแฟให้เพื่อนๆเธออีก โอ้ยเร็วๆเข้าเรียนมัวแต่วุ่นวะวุ่นวายกันอยู่นั่นแหละ หักคะแนนให้หมดเลยเด็กพวกนี้อ้าว โจทย์วันนี้โจทย์วันนี้คืออะไรสิ่งที่ฉันจะมาสอนเธอคือ มีลูกศิษย์ฉันนะคะมีนักเรียนในคลาสนะคะถามดิฉันว่า คุณครูคะถ้าลูกค้า สั่งมาว่ากาแฟไม่ขมไม่หวานทำยังไงอ่าเห็นไหมเออคือพอลูกค้าบอกว่ากาแฟไม่ขมพวกเราพวกเราทำอะไรคะพวกเราเตรียมจ้วงน้ำตาลกันแบบอย่างนี้เลยใช่ไหมอ่า แต่ลูกค้าดันพ่วงบอกว่าไม่หวานด้วยเออเอากับเขาสิ แล้วทำยังไงทีนี้นะคะตรงนี้เดี๋ยวมาดามทำให้ดูเป็นแนวทางไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะมาดามหมายถึงว่าเพื่อนๆอาจจะทำไม่ไม่เหมือนกับมาดามก็ได้แต่มาดามเรียนไว้ตรงนี้เลยว่ามันไม่ผิดไม่มีถูกสุดท้ายแล้วเนี่ยมันอยู่ที่ว่าลูกค้า happy ไหมกับสิ่งที่คุณทำให้นะคะอ่ะกาแฟไม่ขมไม่หวานมาดามทำยังไงนะคะถ้าเป็นลูกค้ามาสั่งกับมาดามนะโอเคมาดามจะตักน้ำตาลแบบนี้ค่ะ ไม่ขมไม่หวานใช่ไหมมาดามตักน้ำตาลหนึ่งช้อนก็จริงแต่เป็นหนึ่งช้อนที่สะบัดน้ำตาลออก ตักขึ้นมาหนึ่งช้อนแล้วสะบัดน้ำตาลออกค่ะมันจะเป็นแบบนี้นะคะคราวนี้คุณอย่าลืมนะสิ่งที่ลูกค้าสั่งคืออะไรไม่ขมนะคะอ่ะเมื่อกี้นี้เราเออเราเราเคลียร์แล้วว่าไม่หวานก็คือเราก็ไม่ใส่น้ำตาลเยอะถูกไหมแต่ลูกค้าไม่เอาขมด้วยเออนั่นแหละคุณลดน้ำตาลลงไปแล้วคุณก็ต้องลดกาแฟลงไปด้วยสิคะ อ่ะ ปกติแล้วเนี่ยเราจะใส่กาแฟประมาณสองช้อนถึงสามช้อนชาใช่ไหมวันนี้ลูกค้าสั่งกาแฟไม่ขมไม่หวานมาดามตักลงไปที่หนึ่งช้อนชากับอีกครึ่งหนึ่งค่ะตรงนี้ไม่ได้หมายความว่า จะพอดีสำหรับทุกคนนะคะไม่ได้หมายความว่าจะพอดีสำหรับทุกคนสุดท้ายแล้วคุณต้องคุยกับลูกค้านะคะอ่ะ มาดามตักกาแฟไปหนึ่งช้อนครึ่งนะคะอ่ะเพราะอะไรเพราะว่าถ้าเกิดว่าตักกาแฟไปช้อนเดียวอาจจะไม่เข้มข้นก็ได้มันก็เป็นอย่างนั้นไปอีกนะคะอ่ะทีนี้มาดามจะใส่น้ำร้อนไปอีกหนึ่งร้อยมิลลิลิตร อันนี้สูตรสำหรับแก้วยี่สิบสองออนซ์นะคะ มาดามใส่น้ำร้อนไปหนึ่งร้อยมิลลิลิตรอ่า ไม่ขมไม่หวานคือคุณต้องลดลดกาแฟลงให้เขาหน่อยนะคุณลดน้ำตาลไปแล้วคุณก็ต้องลดกาแฟให้เขาด้วยไม่ใช่ลดน้ำตาลอย่างเดียวแล้วใส่กาแฟเพิ่มเข้าไปเหมือนเดิมไม่เอาค่ะแบบนั้นเข้มเกินนะโอเคคือเอาง่ายๆเถอะ เราดูแล้วคือลูกค้านะอยากกินกาแฟนะแต่เขาไม่ชอบความเข้มของกาแฟที่มากเกินไปพอเข้มมากเกินไปใจสั่นเว้ยเฮ้ยมันเป็นอย่างนั้นจริงๆเอออยากกินอยู่แต่ไม่อยากกินกาแฟที่เข้มเกินไปคุณเข้าใจไหมอ่ะคราวนี้พอเราใส่ไปแล้วใช่ไหมเพื่อนๆก็นมข้นมาเลยเขาบอกว่าไม่หวานมาดามใส่ ยี่สิบมิลลิลิตร พอค่ะมาดามไม่ใส่เยอะไปกว่านี้นะคะโอเคมาดามจะใส่นมข้นไป ยี่สิบมิลลิลิตร นะคะอ่ะใส่นมข้นไป ยี่สิบมิลลิลิตร แล้วมาดามก็จะใส่นมข้นจืดลงไปอีก ยี่สิบมิลลิลิตร มาดามบอกเพื่อนๆเลยนะคะว่าเรื่องของรสชาติมันเป็นเรื่องของความชอบลูกค้า บอกไม่ได้ว่าทำแบบนี้แล้วลูกค้าจะชอบหรือไม่ชอบบอกไม่ได้ว่าใส่นมข้นลงไป สามสิบมิลลิลิตร ได้ไหมมาดามก็บอกไม่ได้อีกว่าแล้วถ้าใส่ สามสิบมิลลิลิตร ลูกค้าจะชอบไหมนะคะมาดามบอกแล้วว่ามันไม่มีผิดไม่มีถูกดังนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่คุณต้องทำคือคุณต้องคุยกับลูกค้าเยอะๆพยายามฟังเสียงลูกค้าเยอะๆคุณอยากได้เขาเป็นลูกค้าประจำอ่ะเขาไม่ชอบกินในสูตรที่คุณเรียนมาเออแม้แต่สูตรของมาดามเปิ้ลนะอะเขาไม่ชอบเขารู้สึกว่ามันหวานไปอย่างเงี้ยคุณก็พยายามปรับพยายามลดให้มันถูกใจลูกค้าให้มากที่สุดคุณทำได้ไหมทำตัวเหมือนเป็นพี่เป็นน้องเขาคุณทำได้ไหมทำตัวเหมือนเป็นลูกเป็นหลานเขานะคะเพื่อที่จะคุยกับเขาว่าพี่แบบนี้โอเคไหมหนูต้องปรับอะไรไหมหนูต้องลดหวานกว่านี้ไหมคุณพยายามทำอย่างนี้ได้ไหมไม่ใช่มาแล้วก็อย่างเงี้ย ใครเขาจะสั่งคุณมาดามถามหน่อยเถอะพยายามทำตัวให้กลมกลืนกับลูกค้าให้ได้นี่คือสิ่งหนึ่งที่จะทำให้คุณมีลูกค้าประจำดังนั้นกาแฟแก้วนี้มาดามบอกไม่ได้ว่าจะถูกใจทุกคนไหมนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่คุณทำนะคะไม่มีถูกไม่มีผิดก็แค่แบบคุยกับลูกค้าหน่อยว่าโอเคไหมไม่หวานไม่ขมเนี่ยนะคะอ่ะมาเราก็เอาแก้วมาเลยแก้วยี่สิบสองออนนะคะ เรื่องรสชาติมันพูดยากคุณแต่ละคนกินไม่เหมือนกันเนาะเหมือนมาดามอะค่ะเหมือนที่มาดามเคยแชร์เรื่องราวของตัวเองมาพอสมควรคือมาดามชอบกินโซดามะนาวแต่ไม่ใส่น้ำเชื่อมนะไม่ต้องหวังดีใส่น้ำเชื่อมให้มาดามมาหนึ่งช้อนชามาดามก็ไม่เอาส่วนใหญ่แล้วเนี่ยแม่ค้าชอบคิด คิดแทนลูกค้านะคะตายไปหลายคนแล้วนะคะคิดแทนลูกค้าโอ้โหมาดามกินโซดามะนาวไม่ใส่น้ำเชื่อมมันก็จืดๆสิงั้นหวังดีใส่น้ำเชื่อมให้มานิดนึงมาดามไม่เอานะคะบอกไว้เลยมาดามไม่เอาเพราะมาดามกินอย่างนี้จริงๆนะเออโซดามะนาวไม่ใส่น้ำเชื่อมรสชาติจะเป็นยังไงก็จืดๆเปรี้ยวๆอะค่ะเออแต่มาดามกินแบบนี้นะคะไม่ต้องหวังดีใส่ให้เหมือนกันค่ะกรณีนี้ก็เหมือนกันไม่ต้องหวังดีไปเพิ่มน้ำตาลอะไรให้เขาเลยนะโอเคมา เราก็เทใส่เลยแบบนี้นะคะเตรียมพร้อมเสิร์ฟเลยคุณจะ top ด้วยฟองนมก็ได้คุณจะใส่ราดนมแบบนี้ก็ได้นะคะเดี๋ยวใส่อันนี้ให้หน่อย เพิ่มมานิดนึง อ่ะโอเคมา เห็นไหมเนี่ย มาดามไม่ได้บอกว่าตรงนี้คือพอดีนะคะเพราะว่า คนที่จะบอกว่าพอดีได้ที่สุดคือลูกค้านะคะดังนั้นคุณต้องคุยกับลูกค้าให้เยอะๆคุณจะได้เข้าใจว่าเขาชอบกินยังไงกันแน่นะคะเรื่องของรสชาติไม่มีคำว่าตายตัวแต่ละคนกินไม่เหมือนกันบางคน ทำแตกต่างจากมาดามก็ไม่ได้ผิดนะคะคุณทำได้เลยนะคะแต่นี้มาดามแชร์ให้คุณดูเป็นแนวทางเนาะ เสร็จเรียบร้อยไปแล้วสำหรับกาแฟไม่ขมและไม่หวานอย่างที่ลูกค้าต้องการมาดามขอชิมหน่อยว่ามันเป็นยังไงอยากจะรีวิวในสิ่งที่มาดามทำให้เพื่อนๆดูนะ อืม คืออย่างนี้ มันลดกาแฟลงมันจะเอาง่ายๆว่ามันจะไม่มีความรสชาติความเข้มของกาแฟนะคะลูกค้าบางคนไม่ชอบกินกาแฟเข้มนะคุณอย่าลืมนะเออชอบกินกาแฟอยู่แต่ไม่ชอบกินกาแฟเข้มนะคะอันนี้คือ ความเป็นกาแฟมัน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 ไม่เข้มมากพอที่เขาจะกลัวนะเออเอาง่ายๆซะนะแล้วก็หวานก็ไม่หวานด้วยนะคะลองดูนะคะเพื่อนๆลองดูลองเอาไปทำนะคะมาดามทำให้เป็นแนวทางแล้วว่าถ้าลูกค้าสั่งว่ากาแฟไม่ขมไม่หวานทำยังไงเพื่อนๆลองดูเป็นแนวทางนะคะสำคัญที่สุดคือเพื่อนๆต้องคุยกับลูกค้าเยอะๆนะโอเคนะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามช่องชงกาแฟง่ายๆสไตล์มาดามเปิ้ลด้วยนะคะเดี๋ยวมาดามจะทำคลิปดีๆแบบนี้ส่งต่อเพื่อนๆทุกคนอย่างแน่นอนเลยค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ